เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ พอดี คุณจันมีน้องชายเนาะที่เขาป่วยเป็น HIV นะคะ แต่เขาได้รับการรักษามา พักหนึ่งแล้วเนาะประมาณ2 ปีค่ะ แต่ตอนนี้สุขภาพเขาก็ดีขึ้นนะในช่วงก่อน แต่เขาเข้าใจผิดว่า เขาหายดีแล้วแล้วเขาหยุดการรักษาเนาะแต่พอดีเขาก็ไปทำงานหนักนะคะอาจารย์ พอนี้ หนูก็ติดตามเขาอยู่ตลอดว่าต้องกินยาตลอดนะมันไม่ได้หายแต่มันเป็นยาต้านที่ทางโรงพยาบาลเขารักษานะคะ แต่พอดีช่วงหลังนี้แกก็ไปทำงานทำไร่ทำสวนเนาะแกก็ไม่ยอมหยุด หนูก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไร ก็คิดว่ามันเกี่ยวกับวัคซีนที่เขาบังคับให้ฉีดหรือเปล่าแกก็เป็นอสม.แล้วแกก็กลัวเนาะแกก็ฉีด พอฉีด2 เข็มเข็มที่2เนี่ยเขาเกิดอาการหนาวสั่นเขาบอกนะไปทั้งตัวเลย แต่พอได้2 วันมันก็ดีขึ้น แต่ตอนนี้นะคะ คือน้องชายเขาหมดแรงปุ๊บ เขาก็เลย ไม่ไหวตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเนาะแต่พอดีหนูก็เข้าฟัง ตรงเนี้ยตั้งแต่ วันแรกที่หนูเข้า เดี๋ยว จ้าลูกเดี๋ยวยายคุยกับคุณอาจารย์แป๊บหนึ่งนะลูกนะแต่พอดีตอนเนี้ยก็ได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วหนูอนุญาตให้หมอรับการรักษาต่อ แต่เขาก็จะมีแผลที่ปากเนาะพอดีก็ คุณน้องมิ่งขวัญก็ส่งกันชงมาให้เนาะบอกตรงๆว่าหนูก็ไม่มีตังค์ตอนนั้นแต่น้องมิ่งขวัญก็ส่งมาให้หนูก่อน หนูก็เลย เอาพ่นสเปรย์กันชงนะคะให้น้อง ตอนนั้นยังอยู่ที่น้องอยู่ รู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้ว หนูอยากจะถามอาจารย์ว่า อยากทราบว่าได้รับยาจากหมอที่รักษาแล้วเราต้องใช้กันชงนี้ พ่นที่ปากต่อคงไม่เกี่ยวกับตัวยาอื่นใช่ไหมคะคุณหมอหนูถามแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะพอดีหลานตื่นพอดี
ไม่เป็นไรค่ะเอาดูแลหลานต่อเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้นะคะเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวจะคุยให้ฟังเพราะว่าคนไข้ HIV นะคะ อันดับแรกเลยนะคะเจตนคตินะคะเราอย่ารังเกียจเขาก่อนในการอยู่ในสังคมนะ คนไข้ HIV ก็คนไข้ โรคแต่ก่อนนะคะ คือคนจะกลัวกันมากเลย คือจริงๆวิธีการติดต่อนี่คือยากมากเลยนะคะ การติดต่อนี่ยากมากเลยเวลาเรารับประทานอาหารนะคะ มันก็ไม่ได้ติดต่อทางช้อนโดยการร่วมรับประทานอาหารมันติดต่อทางเลือดนะจากการร่วมเพศหรือว่าเวลาเขามีแผลนะคะเราอย่าให้เราไปโดนเลือดของเขาแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถอยู่กับเขาอยู่ร่วมกับเขาในสังคมได้ตามปกตินี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเพื่อนมนุษย์นะและคนที่เป็น HIV ก็ยังเยอะอยู่นะคะและตอนนี้เขามียาต้านไวรัสสามารถที่จะต้านได้แล้ว นะคะก็อย่าหยุดยานะคะอย่าหยุดยาให้อยู่ในการดูแลของหมอแต่ทุกอย่างนะคะ คืออาจารย์บอกแล้วว่า หลักปฏิบัติของเรานะคะ5ประการ6ประการนี้สำคัญมากๆเลย ไม่ว่าท่านจะเป็นภูมิแพ้ภูมิเพี้ยน HIV โรคมะเร็งหรือ ทุกโรคอะค่ะหรือคนปกติอะค่ะ หลักพื้นฐานพวกนี้คือเราต้องปฏิบัติแบบเข้มแข็งแม้แต่คนปกติต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติแล้วมันจะเสื่อมเสื่อมแล้วมันจะป่วย เพราะมันเป็นหลักธรรมชาติของมนุษย์ <coughs> นะมันไม่ได้หลักพิสดารอะไรนะคะแต่หลักธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนทั้งคนปกติทั้งคนป่วยต้องปฏิบัติ เพราะมันเป็นอาหารของเซลล์ชั้นเลิศถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลเซลล์ของเราแล้วเซลล์เราจะแข็งแรงได้อย่างไร นะโรค HIV ตัวนี้ค่ะภูมิคุ้มกันเขาจะต่ำคือบางทีเขาจะเสียชีวิตด้วยระบบภูมิคุ้มกันนี่แหละค่ะ คือหมายความว่าเขาไม่ได้เสียชีวิตด้วยโรคของเขาแต่บางครั้งเขาเรียกว่าเสียชีวิตด้วยโรคแทรก เห็นไหมกลุ่มพวกนี้คือบางครั้งก็จะเป็นวัณโรคนะคะแทรกเข้ามา มันจะป่วยง่ายมากเลยค่ะ ทีนี้วิธีการทั้งหมดนะคะโรค HIV หรือโรคพุ่มพวงนะคะโรคภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนตัวเองทั้งหมดคือปฏิบัติเหมือนกันหมดเลยคือภูมิคุ้มกันบกพร่องไง นะพอภูมิคุ้มกันบกพร่องหลักของอาจารย์ทั้งหมด5ประการมันเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแบบครอบจักรวาล เสริมสร้างภูมิคุ้มกันแบบครอบจักรวาลที่ท่านฟังแล้วคือมันจะได้ทั้งหมดทั้งโรคภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนทั้งโรคพุ่มพวงนะคือปฏิบัติตัวแบบนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ทีนี้เรื่องอาหารการกินนะคะถ้าเกิดเรากินอาหารโซนสีขาวอ่ะมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันเห็นไหมขณะที่เรากินผักอ่ะภูมิไปอยู่ในลำไส้ยังมีเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีเลยเห็นไหม มันจะไปสร้างภูมิคุ้มกันเลยมันเกี่ยวโยงกันหมดเลยค่ะ5ปฏิบัตินี้คือมันจะนอกจากที่เราเซลล์ไม่เสื่อมแล้วภูมิคุ้มกันเราสูงหมดเลย คือปฏิบัติแล้วมันได้ทั้งโรคเขาเรียกว่าโรคที่ไม่มีเชื้อโรคแล้วก็กับโรคที่มีเชื้อโรค มันโยงใยกันไปหมดเลย ก็อันนี้คือหลักธรรมชาติไง นะเรื่องอาหารเห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เราไปกินอาหารประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอาหารทอด อาหารที่ผัดด้วยน้ำมันอาหารที่มีความหวานหรือแป้งมันตัวกดภูมิคุ้มกันหมดเลย นี่คือปฏิบัติแบบนี้ค่ะทำให้ภูมิคุ้มกันยิ่งต่ำถ้าเกิดเป็น HIV อยู่แล้วเป็นโรคพุ่มพวงอยู่แล้วมันยิ่งต่ำ การที่สองเรื่องการออกกำลังกายก็คือการออกกำลังกายมันกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันสูงขึ้นนะคะ อันที่สามเวลาเราหลับสนิทโอ้ยโคตรจะทำให้ภูมิคุ้มกันมันหลั่งออกมาเลยฮอร์โมน growth hormone สร้างซ่อมแล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงเห็นไหมหลัก5อย่างที่ไปเพิ่มภูมิคุ้มกันทำให้เซลล์แข็งแรงและเพิ่มภูมิคุ้มกันหมดเลย แล้วมาดูแลเรื่องระบบลำไส้ถ้าลำไส้ของเรานะคะปล่อยลำไส้เหม็นลำไส้เน่าภูมิคุ้มกันตกหมด จุลินทรีย์ตัวดีนี่แหละมันไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันมันมีจุลินทรีย์ตัวร้ายมันสร้างมะเร็งมันกลับกัน นะเพราะฉะนั้นล้างลำไส้ให้สะอาด นะถ้าเกิดล้างไม่ทันก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราก่อนแล้วต่อไปก็กินผักที่แบบปลอดสารพิษแต่มันจะล้างกันเองโดยธรรมชาติ ลำไส้ต้องสะอาดนะคะ ลำไส้สำคัญมากเลยหมอจีนเนี่ยไหมเวลาเขารักษาคนสมัยก่อนเวลาเขารักษาเขาถามถึงระบบขับถ่ายก่อนเลย สำคัญมากๆเลย ถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีคือไม่มีทางฟื้นหรอกค่ะ ทีนี้พอถ้าเกิดเราทำลำไส้ของเราให้แข็งแรงนะคะก็ของเรานี่แหละทั้งนมนะมันมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่นะคะเขาเรียกโปรไบโอติก ที่ลงไปก็คือจุลินทรีย์ตัวดีมันอยู่ในนมและอยู่ใน H2M นะคะ มันเหมือนเพาะเชื้อจุลินทรีย์ใหม่ เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวร้ายในลำไส้ของเราถ้าเกิดมันมีเยอะจุลินทรีย์ตัวดีมันตาย แล้วในลำไส้ของเรามันแหล่งสร้างภูมิคุ้มกัน2 ใน 3เลยนะ2 ใน 3เลยสร้างภูมิคุ้มกัน นะฮะแล้วก็มันจะทำให้อารมณ์ดีสมองดี มันสื่อกันหมดเลยค่ะ ก็ลองดูผลลัพธ์ที่ใช้นะคะแล้วก็อันที่5สำคัญมากที่สุดคือเรื่องจิต <coughs> เรื่องจิตที่ถ้าเกิดตอนนี้เขาวิจัยนะคะคนที่เป็นมะเร็งส่วนมาก เกิดจาก ความเครียดเห็นไหมคะ เพราะถ้าเกิดมีความเครียดภูมิคุ้มกันเราต่ำหมดเลย นะแล้วก็มันจะปล่อยสารที่เขาเรียกว่ามาทำลายเซลล์เราหมดเลยพอเราปฏิบัติ5อย่างนะคะยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์สักอย่างเลยอ่ะ มันก็โคตรเทพแล้วอ่ะ นะเซลล์ของเราแข็งแรงเซลล์ของเราไม่เสื่อมไม่มีไขมันส่วนเกินอุ่นเปรียวขึ้นสดใสขึ้นสวยขึ้นไปเช็คความดันก็ลดลงไปเช็คน้ำตาลก็ลดลงไปเช็คไขมันก็ลดลงแล้วโรคอะไรจะมาล่ะคะ แล้วภูมิคุ้มกันของเราก็สูงขึ้นจะเป็นภูมิแพ้น้ำมูกไหลอยู่เรื่อยๆมันจะดับหมดเลยเลยค่ะ นะคะจะแก้มันจะช่วยคนที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องทั้งหมดเลยนี่แค่หลักให้ง่ายโดยไม่ต้องใช้อะไรสักบาท <coughs> ก็คือหลักธรรมชาติเลย เพราะฉะนั้นหลัก5อย่างนี้ท่านปฏิบัติแบบเคร่งครัดให้เป็นนิสัยบรรจุลงไปเลยแล้วท่านจะหมดปัญหาเรื่องสุขภาพของท่านโดยสิ้นเชิงอ่ะถ้าเกิดท่านสอนและคนในครอบครัวของท่านนั้นถ้าเกิดท่านนะกินผักทุกวันลูกก็เห็นกินผักทุกวันปั่นผักให้กินเขาจะติด แต่เห็นแต่ทอดเนื้อให้กินตลอดเวลาผัดกะเพราอยู่ตลอดเวลาผักสิ้นคิดอ่ะเด็กก็จะติด นะเสื่อมหมดอักเสบหมดเลยนะคะเราปรับตั้งแต่ในบ้านของเรา อาหารการกินที่ถูกต้องโซนสีขาวการพูดจาดีเพราะพูดจานี่บอกให้เลยว่าพ่นออกไปมันเป็นสองทางเลยบวกกับลบเราจะฆ่าคนในครอบครัวด้วยคำพูดทำไมล่ะคะ พูดจาให้ไพเราะพูดจาให้เขามีพลัง นะคะมองเขาในแง่บวกสอนโดยคำพูดที่ดีไม่จำเป็นต้องดุเขาเลยในคำพูดที่เขาเรียกว่า
กว่านะคุณผู้ชม
มันไม่น่าฟังอ่ะเราก็ไม่อยากฟังเลยนะคะคือสอนหมดอ่ะให้วนช็อปนะตั้งแต่การดำรงชีวิตการอยู่ครองเรือนนะการสัมพันธภาพการดูแลสุขภาพการหารายได้ไปที่ไหนแล้วมันเป็นมหาลัยแล้วตอนนี้หาที่ไหนไม่เจอแล้วแหละ
รับว่า